สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SENSHI Ota เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังตอนต่อไปกันเลยครับ เจ้าแห่งศาสตราวุธตอนที่ แปดสิบสี่ ศึกการต่อสู้ระหว่างฝ่ายพันธมิตรและฝ่ายวิหารยาธานได้ดำเนินไปเนิ่นนานถึงสองสัปดาห์แล้ว ในระหว่างนั้นกิลใจแอนคือผู้ที่ได้รับความสำเร็จไปมากมาย วันนี้จึงถึงเวลาที่เลี้ยงฉลองสักที ดีใจกับหัวหน้าด้วยนะครับ ได้เป็นลอร์ดเชียวเนาะ กิลใจแอนนับเป็นหนึ่งในกิลระดับหัวกะทิของเกม Satisfy หัวหน้ากิลของพวกเขา คิส ผู้เล่นติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก คิสเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นลอร์ดแห่งเปรโด จากผลงานการรบที่ยอดเยี่ยม ต้องยกย่องความดีความชอบให้กับสมาชิกภายในกิลทั้ง ห้าร้อยสามสิบ คน เอาล่ะ ถึงเวลาที่ทำให้ทุกอย่างมั่นคงแล้ว อีกสองสัปดาห์ถัดไป เราจะหยุดการเข้าร่วมสงคราม มันเป็นเวลาที่เราควรปกป้องและเสริมความแข็งแกร่งให้กับเมืองเปรโด นับแต่นี้ไปที่นั่นจะเป็นฐานใหม่ของพวกเรา แล้วก็ คิสชะงักคำพูดไปครู่หนึ่ง เขาพลางหยิบกระเป๋าหนังขึ้นมาตรวจสอบ ข้อความของระบบก็ได้เด้งขึ้น กระเป๋าหนังหนูที่สวมใส่สบายอย่างคาดไม่ถึง เกรด Epic ความคงทน ยี่สิบสี่ทับยี่สิบสี่ พลังป้องกัน ยี่สิบสอง ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก สามเปอร์เซ็นต์ เกราะหนังที่สร้างขึ้นโดยช่างฝีมือที่มีทักษะที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ แต่เขายังต้องสั่งสมประสบการณ์และไม่เป็นที่รู้จักมากนัก มันถูกออกแบบให้กับผู้สวมใส่เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างไม่ติดขัด เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เล็กน้อย ความจริงที่ว่านางหนูตัวนี้ถูกสร้างจากวัสดุคุณภาพต่ำ แต่มันช่างเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก เงื่อนไขในการสวมใส่ต้องการเลเวล สิบสาม หรือสูงกว่า ต้องการทักษะชำนาญเกราะหนังขั้นต้น ช่างฝีมือเล่นนามคนเดียวกันกับที่สร้างลูกธนูยาฟา ซึ่งเขากลายเป็นข่าวที่ดังชั่วข้ามคืนระยะเวลาหนึ่ง คิสได้กล่าวขึ้นว่า ชายคนนี้จะหาเขาได้จากที่ไหน คิสพยายามที่จะค้นหาเบาะแสอยู่หลายครั้ง แต่เขาก็มืดแปดด้าน มันไม่มีร่องรอยของช่างฝีมือโผล่ออกมาเลย แต่ทว่าไม่นานเขาก็ดันไปพบเข้ากับเบาะแสโดยบังเอิญจากเว็บไซต์ชุมชนของเกม Satisfy ขอให้ทันเวลาด้วยเถอะ มันเป็นอีกครั้งที่คิสสวดภาวนาอย่างตั้งใจ เขาสั่งการสมาชิกของกิลด์เพื่อตามหาชายคนดังกล่าว เป้าหมายของเขาก็คือช่างฝีมือนิรนาม คิสมีความต้องการที่จะชักชวนให้ชายคนดังกล่าวเข้ากิลด์ให้ได้ ไม่ว่าชายคนนั้นจะยื่นข้อเสนออะไรก็ตาม เขาจะรีบตอบรับโดยทันทีโดยที่ไม่สนใจเงื่อนไข ถ้าอยากยกระดับกิลด์ให้แข็งแกร่งขึ้นในระยะเวลาอันสั้น การมีค้าสายต่อสู้จำนวนมากก็คือคำตอบ แต่ถ้าหากต้องการเสริมความมั่นคงให้กับกิลด์จากรากฐาน ทักษะสายสนับสนุนที่ยอดที่สุดคือสิ่งจำเป็น เคสล้มเหลวในการชักชวนสเตงกับแพนเมีย ซึ่งทั้งสองคนเป็นช่างตีเหล็กอันดับหนึ่งและอันดับสองของโลกในเวลานี้ แต่อย่างน้อยก็ยังสำเร็จในการชักชวนช่างตีเหล็กอันดับสามและอันดับสี่เข้าร่วม แต่ทว่าสำหรับคิดแล้วมันยังไม่มากพอ ดังนั้นเขาจึงต้องการช่างฝีมือนิรนามเป็นอย่างมาก ไม่ว่ายังไงก็ตาม คิสหวังจะให้กิลด์ใจแอนกลายเป็นกิลด์อันดับหนึ่งให้ได้ อีกด้านหนึ่งของเมืองวินสตัน กิลด์เซดากากำลังวุ่นวายอยู่หลายเรื่อง จนสมาชิกของกิลด์เริ่มจะคุมสติกันไม่ค่อยอยู่ นอกจากพวกเขาต้องทำภารกิจต่อสู้กับวิหารยาทาน พวกเขายังต้องตามหาตัวของยูเฟอร์มีนาและช่างฝีมือนิรนามในเวลาเดียวกัน ด้วยสมาชิกกิลด์ที่มีเพียงแค่ สิบเจ็ด คน ถึงทุกคนจะเป็นผู้เล่นติดอันดับก็ตาม แต่ด้วยจำนวนคนเพียงเท่านี้ มันก็ถือเป็นข้อเสียอย่างมากในหลายๆเรื่อง ท้ายที่สุดสมาชิกของกิลด์เซดากาก็ไม่สามารถที่จะอดทนได้อีกต่อไป พวกเขาจึงเปิดปากที่จะพูดคุยกับจิสึกะไปตรงๆ มันทำให้มีการประชุมครั้งใหญ่ขึ้น ชายคนหนึ่งได้แสดงความเห็นออกมาว่า
ฉันว่านะ เลิกสนใจยูเฟมิน่าไปก่อนดีไหม เหตุผลที่เราตามล่าเธอ เพียงเพราะต้องการจะแก้แค้นให้กับสมาชิกของกิลด์และเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของพวกเรากลับคืนมา แต่มันจะมีประโยชน์อะไรกันล่ะ กลับกันในตอนนี้ถ้าพวกเราทำภารกิจต่อต้านวิหารยาทาน และการค้นหาช่างฝีมือนิรนามคนนั้น ทั้งสองสิ่งนี้ดูต่างจะมีประโยชน์มากกว่า พวกเราควรจะพักความแค้นนั่นเอาไว้ก่อน และมุ่งเป้าไปที่สิ่งที่จับต้องได้
นั่นนะสิ ฉันก็เห็นด้วย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะจับตัวผู้หญิงคนนั้น ฉันก็เห็นด้วย แต่ฉันว่าพวกเราไม่ควรปล่อยเธอไปกลางคันแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ชื่อเสียงของพวกเราอาจจะแย่ลงก็ได้ สำหรับความคิดของฉัน ควรจะทิ้งภารกิจวิหารยาทานนั่นไปซะ แล้วพวกเราก็มารับภารกิจยิบย่อยพวกนั้นแทน มันจะเพิ่มชื่อเสียงกิลด์ของเรามากกว่า
ใช่แล้ว การแก้แค้นเกี่ยวกับศักดิ์ศรีของพวกเรา นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายเลย พวกเราจะทิ้งศักดิ์ศรีไปได้ยังไง
เลกัตที่นั่งอยู่ในที่ประชุมมาตั้งแต่ต้น เขาได้พูดขึ้นว่า แล้วการค้นหาช่างฝีมือนิรนามล่ะ จิสึกะจึงตอบเลกัตกลับไป
นายคิดว่าเราควรจะเลื่อนไปก่อนอย่างนั้นเหรอ
แล้วเลกัตก็รีบตอบกลับในทันที ไม่เลย ว่ากันตามตรง หัวหน้าฉันคิดว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดอยู่แล้วนี่ ใช่ไหมล่ะ
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอสรุปตามนี้ กิลด์ของเราจะหยุดพักทำภารกิจต่อต้านวิหารยาธารเอาไว้ก่อน ส่วนกำลังคนที่เหลือจะใช้สำหรับการค้นหาตัวยูเฟอมิน่าและช่างฝีมือนิรนาม
เมื่อจบการประชุม สมาชิกของกิลด์ก็ได้แยกย้ายกันไป สมาชิกของกิลด์เซดาก้าส่วนมากกำลังรวมตัวกันอยู่ที่วินสตัน มันมีเหตุผลอยู่หลายประการ มันมีความเป็นไปได้สูงที่ช่างฝีมือนิรนามจะอยู่ในเมืองนี้ หลังจากที่ประชุมเสร็จ เลกัสก็ได้พบกับเด็กหนุ่มชาวเอเชียในห้องศูนย์อาหารของโรงแรม ทันใดนั้นเลกัสก็ได้กล่าวทักทายและยิ้มให้กับเขา เฮ้ยเป็นไงบ้าง ยอดนักรบ ฮะ ในจังหวะนั้น กิจที่กำลังเดินคอตกต้องแหงนหน้าขึ้นมามอง นั่นเป็นเพราะว่ามีใครคนหนึ่งกำลังยืนขวางทางเขาอยู่ เขาจดจำใบหน้าได้ทันที ชายคนนี้ชื่อเลกัส เลกัส ฮ่าฮ่านายจำฉันได้ด้วยเหรอ ฉันนึกว่านายจะลืมกันซะแล้ว กิจนั่งบนขอบน้ำพุและตอบกลับไปว่า คนที่จะให้ยืมเงินอย่างนายมันไม่มีนะสิ นายคนเดียวเลกัส นายที่ช่วยฉันในวันนั้น ฉันจะลืมนายลงได้ยังไง เมื่อหลายเดือนก่อน เมื่อตอนที่กิจยังมีเลเวลติดลบสาม เขาพยายามที่จะเข้าปาร์ตี้เพื่อล่าผู้พิทักษ์แห่งพงไพร แต่เมื่อเขาสมัครเข้าปาร์ตี้ สมาชิกต่างๆก็พากันดูถูกและหัวเราะเยาะกิจ ในเวลานั้นมีเพียงเลกัสคนเดียวที่ช่วยพูดให้กับกิจ แต่แทนที่จะดีใจ กิจกลับรู้สึกอึดอัดมากกว่า นั่นก็เพราะว่านิสัยที่ดีและซื่อตรงของเลกัส มันช่างเป็นตัวตนที่ตรงกันข้ามกับกิจอย่างสิ้นเชิง แถมเลกัสยังหน้าตาดีมากอีกด้วย แต่หลังจากที่ทั้งคู่ได้คุยกันสักพัก ดูเหมือนว่าเลกัสจะเป็นคนที่ซื่อตรงเกินไป กิจจึงตัดสินใจที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคนคนนี้ให้เร็วที่สุด แต่ทว่าในคราวนี้ทั้งคู่ได้มาพบกันอีกครั้ง ในสถานการณ์ที่กิจกำลังมองข้าวในจานด้วยสีหน้าที่สังกะตาย เลกัสเป็นกังวลกับสีหน้านั้น สีหน้าของนายดูไม่ดีเลยนะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ คือว่ามีชายแก่คนหนึ่งขโมยไอเทมของฉันไปน่ะ มันทำให้เลกัสรู้สึกโมโหในทันที เจ้านั่นชั่วช้าเกินไปแล้ว มันยังมีคนแบบนี้อยู่ในโลกอีกอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะ คนที่ชอบเอาแต่เบียดเบียนคนอื่น คนพวกนี้ไม่สมควรอยู่บนโลกเดียวกับพวกเราหรอก สีหน้าที่โกรธแค้นของกิจทำให้เลกัสถึงกับต้องเอ่ยปาก คนแบบนั้นมันจะต้องได้รับบทลงโทษที่สาสม กิจเริ่มจะกินข้าวในจานอีกครั้ง <laughs> มีคนช่วยมันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่ว่าฉันรู้สึกสิ้นหวังมากๆเลย โลกใบนี้มันโหดร้ายจริงๆ มันจะมีใครที่ช่วยเหลือคนอื่นฟรีๆบ้างล่ะ จริงไหมเลกัส เลกัสพลันลุกขึ้น โลกใบนี้มันมีแต่ความอบอุ่นและความงดงามต่างหากล่ะ มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆน่ะเหรอ คือว่าฉันเพิ่งโดนขโมยไอเทมมาเองนะ นี่นายโดนขโมยไอเทมอะไรไป มันสำคัญขนาดนั้นเชียวเหรอ ใช่แล้ว มัน มันสำคัญมากเลยล่ะ มันคืออนาคตทั้งหมดของฉันเลยก็ว่าได้ แต่ว่าในในตอนนี้มันหายไปแล้ว ฉันกำลังคิดอยู่ว่า ฉันจะอยู่ต่อไปยังไงดี ใบหน้าของเลกัสพลันผวาขึ้นมาทันที นายอย่าคิดแบบนั้นเชียวล่ะ อย่างน้อยๆก็สงสารพ่อกับแม่บ้าง นายห้ามทำตัวอกตัญญูเด็ดขาด จิตวิญญาณของนายหายไปไหนแล้ว ฉัน ฉันขอโทษ แต่ตอนนี้ทั้งกายและใจของฉัน มัน มันคิดอะไรไม่ออกอีกแล้ว นายช่วยปล่อยฉันไว้แบบนี้จะได้ไหม ขอฉันอยู่คนเดียวเถอะนะ เลกัส ฉันจะปล่อยนายแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะช่วยนายเอง ฉันไม่มีวันให้อภัย คนที่ทำร้ายจิตใจของคนอื่น เลกัสเป็นคนที่ซื่อตรงจริงๆ ฮ่าค่อยยังชั่วหน่อย มีคนคิดจะช่วยเราแล้ว แต่แล้วสิ่งที่กิจคิดเอาไว้มันก็ผิดพลาด จิซึกะได้ยินบทสนทนาของทั้งสองคน หลังจากนั้นจิซึกะก็ใช้นิ้วดึงไปที่หูของเลกัสและพูดขึ้นว่า
นายว่างไปช่วยคนอื่นมากนักหรือไง ลืมงานของตัวเองไปแล้วเหรอ
ในจังหวะที่จิซึกะปรากฏตัว ดวงตาของกิจก็พลันเปล่งประกาย ผิวสีแทน ริมฝีปากที่อวบอิ่ม ดวงตาของเธอช่างกลมโตซะเหลือเกิน สัดส่วนของเธอช่างสมบูรณ์แบบ ผู้หญิงคนนี้คือต้นแบบในอุดมคติเราเลย จิซึกะหมายความว่ายังไง แม้ว่าเลกัสจะถูกดึงหูอยู่ แต่เขาก็ยังตอบปากต่อคำ เธอเป็นหัวหน้ากิลด์ของฉันเอง ฉันก็มีสิทธิ์ของฉัน แต่แล้วจิซึกะก็ดึงหูของเลกัสแรงขึ้นกว่าเดิม และเธอก็หันมองมาที่กิจ ในตอนนี้กิจกำลังจ้องมองร่างกายของจิซึกะด้วยสายตาที่ทะลึ่งตึงตัง ที่จริงจิซึกะก็คุ้นชินกับการถูกจ้องมองแบบนี้อยู่แล้ว แต่เธอก็ยังทำใจไม่ได้สักที ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ในเกมก็ตาม เธอได้ถอนหายใจและพูดออกมาว่า
เฮ้อ นายน่ะนะ
คะคะครับ กิจได้สติกลับมาอีกครั้งจากเสียงเรียกของจิซึกะ เดิมทีแล้วกิจเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจผู้หญิงมากนัก แต่ถ้าหากเป็นสาวในอุดมคติแล้วก็ มันก็คนละเรื่องกันเลยทีเดียว จิซึกะได้มองไปที่กิจและพูดขึ้นว่า
เจ้าเด็กใหม่ เลกัสกำลังยุ่งอยู่นะ ดังนั้นเรื่องของตัวเองก็จัดการด้วยตัวเองไปก่อน พวกเราขอตัว
แล้วหลังจากนั้นจิสึกะก็ได้เดินจากไปพร้อมกับเลกัส กิจยืนจ้องมองจิสึกะเดินจากไป โดยที่เสียงของเธอยังก้องกังวานอยู่ในหัว สายตาของเธอมองเราเหมือนกับสุนัขตัวหนึ่งเท่านั้น ถึงจะเป็นผู้หญิงในอุดมคติก็เถอะ หลังจากที่กิจได้สติกลับมา เขาก็รีบเดินตามจิสึกะไป เฮ้ย เธอน่ะ จิสึกะอึ้งไปครู่หนึ่ง ชายที่ไม่กล้าสบตาเธอตรงๆ ในตอนนี้กลับเดินเข้ามาขวางทางเธอเอาไว้ แต่ทว่ากิจทำเช่นนั้นได้ไม่นาน เมื่อจิสึกะเผยรอยยิ้มที่ผ่อนคลายมาให้กับกิจ และเธอก็นำแขนทั้งสองข้างกอดอกเอาไว้ การทำเช่นนี้ส่งผลให้เห็นถึงสัดส่วนที่รัดรูป
นายเรียกฉันทำไม
มันทำให้กิจถึงกับต้องกลืนน้ำลาย แต่ไม่นานเขาก็ได้สติกลับมา เธอส่งตัวเลกัสมาให้กับฉันได้ไหม เขาสัญญาว่าจะช่วยฉันน่ะ แล้วเธอมีสิทธิ์อะไรมาขัดขวางเขากันล่ะ
แน่นอนต้องมีอยู่แล้ว ฉันเป็นหัวหน้ากิลด์ของพวกเขา การทำตามคำสั่งหัวหน้ากิลด์ย่อมเป็นเรื่องปกติ ความรู้พื้นฐานแบบนี้ก็ไม่มีอย่างนั้นเหรอ หลีกทางไปซะ
แค่เพราะเธอเป็นหัวหน้ากิลด์มันไม่ได้หมายความว่าเธอจะมีสิทธิ์เสมอไป ในส่วนนี้จิสึกะมีเหตุผลที่เหนือกว่ากิจมาก ดังนั้นแทนที่จะทำให้ขุ่นเคืองใจ กิจกลับใช้วิธีขอร้องแทน ได้โปรดเธอนะ ฉันหมดหนทางแล้วจริงๆ
พวกเราก็ไม่ได้ดีกว่านายหรอกนะ การสูญเสียใครสักคนไป มันถือเป็นความเสียหายที่ร้ายแรงเช่นกัน
แต่ฉันรู้สึกแย่มากๆ
พวกเราต่างหากที่แย่กว่านาย
ฉันรู้สึกแย่กว่าเธออีก ก็มีชาวบ้านหลายคนมามุงดูการทะเลาะกันของเด็กชายและเด็กหญิง ซึ่งทั้งคู่อายุไม่ใช่น้อยๆแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิสึกะ เธอมีชื่อเสียงอย่างมาก ไม่นานเธอก็ได้เรียกความสนใจของผู้คน